คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่พน้องๆองทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะกับแนวทางหางนอยสามนอยนะคะหรือจะเป็นสนี่นอยนะคะก็รุนได้นะคะรอบเฉพาะกิจท่านไหนที่ชื่นชอบก็รุนได้เช่นเดียวกันนะคะก็ที่เน้นๆก็คือพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะสําหรับตัวเดียวเม็ดเดียวเน้นวิ่งเน้นรูดนะคะชอบก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ ผ่านนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านได้เลยนะจ๊ะไม่ว่ากันนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะชมเพื่อความบันเทิงจ้าพี่น้องจา๋า ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่สิบสามนะคะเราก็มาสรุปของวันที่สิบสองกันก่อนนะคะว่าแนวทางมาตัวไหนบ้างนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะเข้าก็คือเข้านะคะหลุดก็คือหลุดนะจ๊ะพี่น้องจา๋าเอา มาดูที่รอบเฉพาะกิดกันก่อนเลยนะคะเอาแต่รอบแรกเลยนะคะเฉพาะกิดนะคะยินว่ายินเขียนตรงนี้ดีกว่าเนะเาะเอาตรงนี้แหละ รอบเฉพาะกิดนะคะ9 1 4นะคะแล้วก็8 5นะคะรอบเฉพาะกิด1 4กับ8 5ไม่มีนะคะ9เรามาวิ่งนะคะรอบเฉพาะกิดมาตัววิ่งเลยนะคะมาก่อนเพื่อนเลยยินเห็นมาอยู่นะคะเห็นมามาตัววิ่งรอบเฉพาะกิดแต่ยินยังอุ่นใจอยู่ว่าเขาต้องมาอีกแน่นอนมั่นใจว่าต้องลงมา3นอย เ็าต้องลงมา3น้อยนะคะไม่รอบไหนก็รอบไหนสักรอบนะคะก็รอบนี้ก็มาแค่ตัววิ่งนะคะไปดูที่รอบพิเศษกันต่อเลยนะคะ701นะคะแล้วก็ห9ึ่งเหนึ่งเรามาแล้วนะคะเด่น9นะคะมาตัวเน้นตัวเจาะตัวอัดเลยนะคะมาตัวกลับนะคะแค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะ ผู้เดียวเราก็ดีใจนะคะสายวิ่งสายรูดสายเจาะเราก็มานะคะก็ที่สําคัญนะคะรูดปื๊ดรูดปื๊ดเลยดีกว่านะคะเพื่อความชัวเพื่อความปลอดภัยเพื่อที่จะเข้าเส้นชัยอย่างปลอดภัยนะคะบางทีตัวเจาะก็อาจจะเจาะเป๊ะบ้างเปะบ้างนะคะก็ผิดถูกยังไงก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็01ตัวเด่นเราไม่มีนะคะมี9ตัวเดียวเนาะไปดูที่รอบปกตินะคะ6 1 8นะคะกับ09นะคะ9เราก็มาอีกรอบนะคะ9009ตัวเน้นตัวเจาะอีกแล้วนะคะก็ยินดีด้วยนะคะมา2องนอยแล้วนะคะอันนี้ เราสรุปแค่ชุดเด่นก่อนนะคะตัวเด่นตัวเดียวก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูที่ชุดวินกันนะคะชุดวินเราไม่ยอมน้อยหน้านะคะวันนี้บางทีนะคะชุดวินบางทียีนอาจจะลงให้บ้างไม่ได้ลงให้บ้างนะคะแต่ถ้าชุดถ้าถ้ายังไงก็ชุดวินนะคะดีไม่ดียีนอาจจะเอาไปลงให้ที่ที่ลายกลุ่มนะคะสําหรับชุดวิน บางทีก็อาจจะคิดยังยังจับตัวเด่นมายังไม่ครบอะไรประมาณนี้ก็อาจจะได้ลงให้บางมาได้ลงให้บางนะคะก็รอรุ้นรอชมกันต่อไปนะคะหนึ่งแปดนะคะหนึ่งแปดก็ตัวเด่นเราเก้ายังไม่มานะคะมาดูที่ VIP นะคะแปดเจ็ดสี่นะคะแล้วก็ศูนย์ศูนย์ดูซิให้เบิ้ลถ้าจับห้าตัวนี้ไปกันเบิ้ลให้หมดนะคะ โดนเลยนะคะศูนย์ศูนย์เมื่อวานก็เนาะก็ชอบอยู่นะคะศูนย์ศูนย์ศูนย์เมื่อวาน,นตัวเด่นมีแปดมีเก้ามีศูนย์มีศูนย์อยู่ในใจอยู่แต่ลืมลืมลืมิมม้นศูนย์ศูนย์ว่าศูนย์ศูนย์ก็ไม่มานานแหละรอบนี้ก็ไม่มานะคะตัวเด่นเรามาแค่หนึ่งเก้ากับศูนย์เก้านะคะแล้วก็วิ่งรอบเฉพาะกิจนะคะมาดูที่ชุดวินของเรานะคะ ชุดวินนะคะเราจะพอกิดแปดห้าแปดเรามานะคะห้าเรามาอันนี้ชุดวินนะคะแปดห้านะคะรอบพิเศษนะคะศูนย์หนึ่งแล้วก็หนึ่งเก้าศูนย์มีหนึ่งมีแล้วก็หนึ่งมีเก้ามีศูนย์หนึ่งนะคะถ้าเป็นแปดศูนย์หนึ่งนะพี่น้องสามตัวเต็มเต็ม ตอนนี้แอดหาหลักร้อยอยู่นะคะตอนนี้ยังหาหลักร้อยไม่เจอก็ได้สองคู่ก็โอเคเนาะพยายามหาหลักร้อยมาให้ได้สามตัวนะคะยังหาไม่เจออยู่นะคะตอนนี้กับหนึ่งเก้านะคะมาต่อที่รอบปกตินะคะชุดวินของเราหกหนึ่งแปดแล้วก็ศูนย์เก้าหกหนึ่งแปดหนึ่งมีแปดมี หนึ่งแปดนะคะแล้วก็ศูนย์เก้านะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชุดนะคะสำหรับชุดวินวันนี้เลขห้าตัวเราจับได้ห้าคู่ก็โอเคปังมากๆนะคะวันนี้ก็ยินดีกับทุกท่านที่โชคดีกันด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังพลาดไปนะคะก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจนะคะก็รอลุ้น ในงวดถัดไปนะคะงวดวันที่สิบสามนะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆกันทั่วหน้าทุกคนทุกท่านนะคะก็แอดยินก็ได้เปิดเปิดไลน์กลุ่มแล้วนะคะก็เพิ่งเปิดได้วันเดียวนะคะก็มีเพื่อนเข้าไปบ้างแล้วนะคะใครสนใจเข้ากลุ่มฟรีเข้าได้นะคะ เอดไลน์ได้เลยนะคะตามนี้นะคะ0ูนหสานะคะเจ5ดสามห้านะคะเจ็ดสองสามเนะคะเข้าฟรีจ้าก็ถ้าโชคดีก็แล้วแต่น้ำใจจ้าเราไม่ว่ากันนะคะหนึ่งสอสามสี่ห้าสิบตัวนะคะก็สําหรับท่านไหนที่ ยังชอบหุ้นน้องยีนนะคะหุ้นที่ยีนเคยวางให้แต่ก่อนเนาะมีนิเคมินิเคจีนแล้วก็ห้างเซ่งนะคะถ้ายัางชอบอยู่ก็ไปตามได้ทางไลน์เลยนะคะทางไลน์กลุ่มได้เลยนะคะเพราะว่ายีนไม่ได้ลงให้ทางช่องแล้วเนาะเพราะว่าทําไม่ทันนะคะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะก็ถ้าใครยังชอบอยู่นะคะก็ตามไปได้เลยยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะบางท่านก็อาจจะยังชอบอยู่บอก มาบ่อยมาบ่อยอะไรประมาณนี้เนาะบางทีเด้งบนเด้งล่างก็มีนะคะก็ไปตามลุ้นต่อในงวดวันที่สิบสามกันเลยนะคะเอาตรงนี้เลยนะคะสิบสามเดือนสิบนะคะปีหกสี่นะคะกับหานอยนะคะสามนอยสี่นอยเหมือนเดิมจ้าพื้นที่หมดพอดีมั้งพี่น้อง ก็เน้นสองตัวบนล่างนะคะสูตรหนึ่งเม็ดเดียวเม็ดเดียวแข็นๆนะคะเอาสูตรเม็ดเดียวสูตรหนึ่งเม็ดเดียวก็ขอให้มาตัวรูดได้พี่น้อง FC ได้ฟิงรูดที่พิเศษปกตินะคะเด่นวันนี้นะคะให้ตัวเดียวเม็ดเดียวรูดปื๊ดรูดปื๊ดนะคะ เพื่อความชัวเพื่อความปลอดภัยเพื่อที่จะเข้าเส้นชัยอย่างสงาา่าผ่าเผยนะคะ,ะการเบิ้ลให้ก่อนชอบค่อยตามนะจะเบิ้ลสำหรับแนวทางเบิ้ลนะคะก็จะมีหกหกนะคะ ห้าห้าเจ็ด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 กับหนึ่งหนึ่งนี่ตัวเดียวกันนะคะส่วน 66, หกหกกับเก้าเก้านี่ก็แปลได้เป็นเก้าเก้าหกหกนะคะถ้าไม่ชอบก็ตัดออกนะคะสำหรับเบิ้ลนะคะก็ถ้าเราไม่ชอบเบิ้ลเราก็รูดปื๊ดรูดปื๊ดตัวเดียวไปเลยนะคะถ้าชื่นชอบนะคะถ้าไม่ชอบเราก็ผ่านได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับตัวเด่นวิ่งรูดวันนี้นะคะตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะชอบค่อยตามเราจะไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะก็ให้เด่นที่หกนะคะวิ่งรูดที่หกจ้าหกศูนย์นะคะหกหนึ่งหกสองหกสามนะคะแล้วก็หกสี่พื้นที่จำกัดพี่น้องวันนี้ไม่เป็นไรเนาะมองเห็นกันอยู่เนาะ หกห้านะคะหกหกหกเจ็ดหกแปดนะคะแล้วก็หกเก้านะคะขอขออนุญาตขออนุญาตตรงกลางนะคะพื้นที่ตรงกลางนิดนึงนะคะอ อแอดยินชาแนลนะคะหรือว่าแอดยินใส่รูนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าตัวเน้นนะคะตัวเน้นก็จะมี กสี่นะคะหกหนึ่งหกเจ็ดนะคะหกเจ็ดนี่ก็ไม่ค่อยเห็นบ่อยแล้วนะคะแล้วก็หกห้านะคะหกหกหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกหนึ่งแล้วก็หกสองนะคะอ่า หกหกกับหกเก้านี่ก็คู่กันนะพี่น้องเอาชอบหมดเลยนะคะวิ่งรูดปื๊ดรูดปื๊ดเลยนะจ๊ะก็สําหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็แคปไว้จดไว้จ้าก่อ,ออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกําลังใจให้ด้วยนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงเฮงปัง,ป,งปังกันทุกคนจ้าสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ